สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้อง Deluxe Sea View เตียง double นะคะ ที่สิตาบีชรีสอร์ทนะคะ ห้องนี้เป็นห้องสำหรับสองท่านนะคะ ภายในนี่ค่อนข้างจะกว้างเลยนะคะ จะแบ่งโซนอย่างชัดเจนในส่วนของห้องน้ำ ห้องนอนแล้วก็ริมระเบียงนะคะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ จะมีด้วยกันสองส่วนก็คือในส่วนของ shower ในส่วนของอาบน้ำแล้วก็อ่างล้างหน้านะคะ มาดูด้านนอกกันบ้าง ด้านนอกในส่วนของห้องนอนนะคะ ห้องนอนห้องนี้จะเป็นเตียง double นะคะ เตียง double สำหรับสองท่านนะคะ หน้าเตียงจะมีเป็น กระจกนะคะ พร้อมกับโต๊ะเครื่องแป้งน่ารักมากเลย ในห้องนี้ส่วนมากจะตกแต่งด้วยไม้สไตล์ไทยๆ สไตล์สีตานะคะ ที่นี่มีมินิบาร์บริการให้ด้วย พร้อมกับชุดชากาแฟนะคะ หัวเตียงจะมีลายกระหนกไทยแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นโคมไฟน่ารักมากๆเลยค่ะ นี่ในส่วนของตรงนี้จะเป็นห้อง shower หรือว่าห้องอาบน้ำนะคะสำหรับฝักบัวสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบแช่อ่างนะคะ แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าบริการตู้ค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ นี่โดยรวมห้องนี้จะถือว่าใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างที่จะครบครันเลย ห้องของสิตาทุกห้องจะเป็นห้องแอร์ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่นี่มีบริการเป่าผมไดร์เป่าผมทุกห้องด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับห้องนี้ชอบใจกันบ้างไหมคะ ถ้าชอบใจอย่าลืม add ไลน์เที่ยวสนุกทัวร์ได้เลยนะคะ add ไลน์แอดเที่ยวสนุกทัวร์เพื่อสอบถามโปรโมชั่นดีๆของทางเที่ยวสนุกทัวร์ได้เลยนะคะ ทริปหน้าอย่าลืมติดตามกันนะคะ ว่าสมัยจะพาไปรีวิวหรือว่าชมห้องพักที่ไหน สามารถติดตามทริปหน้าไปในทาง YouTube ได้เลยนะคะ หรือว่ากดไลค์เพจเที่ยวสนุกทัวร์แอนด์ทราเวลได้เลยนะคะใน Facebook สำหรับวันนี้สมัยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ